สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ข้อมูลข่าวสารอัปเดตมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ในวันนี้วันเสาร์ที่ 14 มีนาคม 2563 มีการโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกสวนยางในปี 2562/63 งวดที่ 3 เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งมีจังหวัดที่โชคดีที่ได้รับเงินโอนที่ผมได้ตรวจเช็คแล้ว คือสาขาเฝ้าไร่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับ ซึ่งผมตรวจเช็คจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณแม่ผมเองครับ ซึ่งตรวจสอบในระบบแล้ว ระบุรายละเอียดว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ปี 2562/63 โอนเงินวันที่ 14 เดือน 3 ปี 2563 ก็คือวันเสาร์ที่ 14 เดือนมีนาคม 2563 วันนี้นี่เองครับและจังหวัดที่ 2 ที่ผมทราบข้อมูลในเรื่องของการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเกษตรกร ก็คือที่สาขาศรีสงครามอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมครับ ซึ่งได้ระบุรายละเอียดในระบบว่าได้มีการโอนเงินเข้าให้ในวันที่ 14 เดือน 3 ปี 2563 วันที่ 14 มีนาคมวันนี้นี่เองครับก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ชาวเฝ้าไร่ ชาวศรีสงคราม ที่ได้รับเงินโอนในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการตรวจเช็คก็ง่ายมากๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางในจังหวัดอื่นหรือในเขตอื่นๆ สามารถตรวจเช็คการได้รับเงินโอนด้วยตัวเองสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในงวดที่ 3 ที่โอนเงินเข้าในวันที่ 14 มีนาคมนี้ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารธกส.ครับ โดยเข้าไปที่ Google ครับพิมพ์คำว่าธกส.ครับ จากนั้นให้คลิกตรงคำว่าธกส.เพื่อจะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารธกส.ครับผม เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารธกส.แล้ว ให้คลิกตรงรูปคนเกี่ยวข้าวครับ ซึ่งระบบของเว็บไซต์ธกส.จะลิงก์ให้เราไปหน้าตรวจสอบสิทธิ์ที่ได้รับเงินโอนสนับสนุนจากโครงการของรัฐครับ เมื่อเข้าสู่หน้าตรวจสอบสิทธิ์จะมีให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนครับ ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดคำว่าค้นหา จากนั้นเว็บไซต์ธกส.ก็จะนำเราเข้าไปสู่หน้าผลการตรวจสอบการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางปี 2563 ครับ ซึ่งหากได้รับเงินโอนแล้วก็จะระบุวันที่โอนให้ ซึ่งจากตัวอย่างที่ผมเช็คก็คือมีการโอนเงินในวันที่ 14 เดือน 3 ปี 2563 ของสาขาเฝ้าไร่และสาขาศรีสงครามครับ ซึ่งหากพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับเงินแล้วที่มีการโอนเงินแล้วในเขตอื่นนอกจากที่ผมได้กล่าวมาแล้วสามารถที่จะเป็นเวทีบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันได้รับทราบเพื่อที่จะได้ไปกดเงินนำเงินมาใช้จ่ายเพื่อดูแลเศรษฐกิจในครอบครัวของเราได้เลยครับเรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันดีวันแห่งข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับเงินโอนประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางงวดที่3ในวันที่ 14 มีนาคม 2563 นี้ครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าอัปเดตที่เป็นเรื่องจริงที่มีข้อมูลอ้างอิงที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ